นี่ค่ะ เราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วนะคะ อ๋อ ของเสือไปก่อนเหรอคะ
ค่ะ ไปก่อน อะไรก็ไม่ใส่น้ำส้ม
โอเค
ทำแยกหม้อค่ะ
มีแคบหมูด้วยนะคะ FC นะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ มีน้ำ แล้วแต่ใครอยากกินน้ำอะไรนะคะนี่ มียำ มีก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวไปรออยู่ที่นู่นนะคะ
ค่ะ
ไม่ใส่พริกนะ ใส่แต่อะไรนะ
พริกเผา
ใช่ค่ะ ข้างนอกนะคะ อากาศเย็นมาตั้งหลายครั้งแล้วร้านปิด
พอดีพ่อป่วยค่ะ
อ๋อ
พ่อแฟนป่วยไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลเป็นท่านเสีย
อ๋อ นี่นะคะ บรรยากาศก็น่านั่งนะคะ ดอกไม้ก็บานแล้วนะคะ นู่น อู้ บ้านก็สวยนะ ต่อไปก็ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไม่ต้องกลับบ้านไปไหนก็อยู่ที่นี่นะคะ บ้านกำลังสร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ตรงนี้ได้นะคะ
นี่นะคะ มาแล้ว
เนี่ย ขอแวะทานข้าวกันก่อนเนาะนะคะ ก่อน
ดอกไม้บานแล้วนะคะนี่ ดอกไม้บานแล้ว ดอกอะไรนะ ใครจำชื่อได้
ในช่องเฟิร์นนะคะ สายรักด้วยนะคะน้องเฟิร์น
ดอกอะไรนะ
นะคะ แล้วก็ช่องแอนหรือทุกๆช่องนะคะที่ FC รักแล้วก็
ที่อยู่
ให้ความรักทุกๆช่องเลยนะคะ
เขาเรียกดอกอะไรเนาะ ยายเรียกนึกจำชื่อ จะตอบไปอยู่
ก็บอกสต๊อป เอ้ย
น่ากินนะคะ น่ากินมาก นี่นะคะ มาแล้วนะคะ เต็มชามเลยนะนี่ อู้ย น่ากินมาก FC ต้มยำ ช้อนลูกๆกับตะเกียบนะคะ ลุย แล้วก็จะไม่ปรุงอะไรนะคะ กินเลยนะคะ เพราะว่ามันอร่อยแล้วนะ เขาปรุงมาให้แล้วนะคะ
มันหนูว่า
ว้าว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  เยอะเยอะเยอะ
ต้องกระถ่ายให้ ต้องกระถ่ายให้
ถ่ายเฮ้ย
ก็ถามแกว่ามีตังค์หรือยัง
มันขยายเหรอ
ไม่ มันไม่เห็นหน้าเลย มันเห็นแต่คอ
โอเค ขอบคุณค่ะ มา FC ไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะว่าเขาใส่ให้แล้ว แซ่บ ไม่ได้ปรุงอะไรสักอย่าง
จะเปลี่ยนชื่อช่องแล้ววะเนี่ย
ชับชับเปิด
ฉับฉับอะไรของแม่เนี่ย
เดี๋ยวชับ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 เร็วๆชับชับเปิดหน้ากัน ชับชับ ชับชับโอ้ย ชับชับ
อร่อย
แชบแชบหลายแชบหลาย โอ้ แชบหลาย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  โอ้แชบแชบหลายแชบหลายแชบหลาย ไอ้มองมองน้องมองอันน่ะ เฟิร์นกินก๋วยเตี๋ยวแชบหลายแชบหลายแชบหลาย
เส้นนุ่มๆดี
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ
เป็นจังไดแซ่บบ่
ไม่เคยผ่านมาก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
แซ่บ
ซูมกล้องไป
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะชื่อร้านนั้นนะครับเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะฮะ
ไก่ช็อต
ดีกว่าอยู่ซื่อๆชื่อร้านเขานะทุกคนนะครับ
อืม
ถ้าใครจำได้นะ พี่เสือมากินร้านนี้บ่อยมากนะฮะ แล้วทานอร่อยนะโดยเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่นะฮะ
ค่ะ
บอกได้เลยนะไม่ต้องปรุงนะครับ
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
กินยังไงก็ ทำมายังไงก็กินอย่างนั้นไปเลยนะทุกคนดูนะเห็นไหมสีสันนะฮะน่ารับประทานมากนะถั่วป่นที่นี่ก็ นะใหม่สดคั่วเองนะวันต่อวันนะฮะ น้ำลายไหลนะทุกคนอ่ะได้เวลาพี่เสือกินแซ่บอีกแล้วนะฮะ มาแล้วก็กินเลย
โอ้โอ้ยลมน่านอนเนาะกินเสร็จแล้วนอน
กินเสร็จแล้วนอนเหรอ
วันนี้สั่งเป็นเมนูเล็กต้มยำนะทุกคน อื้อหือ
อืม
แล้วสมอสั่งอะไร
จากต้มยำ
น้องเฟิร์นสั่งอะไร เหมือนกัน
เหมือนกันเลย ต้มยำเหมือนกัน
อ่ะ สั่งเล็กต้มยำเหมือนกันหมดเลยวันนี้นะฮะ
แต่ของยายไม่ใส่พริก
ยายสมอไม่ใส่พริกพี่เสือไม่ใส่
ใส่แต่พริกเผา
พี่เสือไม่ใส่มะนาว
อืม อืม
เพราะว่าไม่กินเปรี้ยวนะฮะ
อืม
แต่เขาก็น่ารักนะ
แต่มันก็ไม่เปรี้ยวนะ
เขามีมะนาวเผื่อมาแล้ว
อืม
สำหรับใครที่อยากปรุงเพิ่มนะฮะ
ใช่
ยายอยากใส่มะนาวเพราะว่าเขายังไม่ใส่เปรี้ยว
พี่เสือจะกินโหระพาทุกคนนะครับเด็ดๆใส่เข้าไปนะ
เพราะว่านอกนั้นไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ
อร่อยจริงๆนะฮะร้านนี้อยู่ก่
น้ำปลาอะไรก็ไม่ได้ใส่นะคะ
อนถึงแยกกุดเรือคำประมาณ3-4 กิโลเมตรนะฮะอยู่ประมาณอีกสัก 6-7 กิโลเมตรก็ถึงนาลุงพลนะทุกคนนะ หลายท่านคงจะเคยเห็นนะแต่อาจจะยังไม่ได้แวะเข้ามานะครับผมนะ ที่น่าอัศจรรย์ก็คือว่าเขาเปิดร้านแค่ปีเดียวนะ
เป็น สร้างบ้านได้
เขาปลูกบ้านให้แล้วนะทุกคนโอ้โห นะไม่แน่ใจว่าเขารวยเพราะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็รวยเพราะถูกลอตเตอรี่กันแน่นะ
<laughs> บ้านสวยด้วยนะ
เป็นบ้านสไตล์ two-tone นะทุกคนนะน่าอยู่มากนะฮะ
ขอกล้องหน่อย
สีฝั่งซ้ายนะเป็น
ไม่จะเอามาสอง
เขียวครีมนะฮะฝั่งขวาเป็นส้มครีม
โอเคโอเค มา FC
อ่ะกินกินกินทุกคน ต่อไปเราก็นี่นะเอาผักให้มันน็อก เขาเรียกอะไรให้น็อก น้ำนะฮะให้น็อกน้ำร้อนสักนิดนึงนะฮะ ระหว่างที่เราผักน็อกนะฮะเราก็ กินลูกชิ้นนะฮะ อร่อย ส่วนแอร์แฟมิลี่กินอะไรน่ะน้ำ
บลูเบอร์รี่ปั่น
บลูเบอรี่ปั่นนะฮะ
แต่ก็ปั่นอร่อยนะ
มาโชว์หน่อย
อืม อืม
แอนกินอันนี้นะคะบลูเบอร์รี่
อร่อยอร่อย เนี่ยอร่อยนะ กินแล้วรู้สึกเออสดชื่น
มันเย็นเนาะกินแล้วสบาย
อืม
บรรยากาศน่านั่งถ้าข้าวออกรวงยิ่งจะน่านั่ง เพราะมันเป็นทุ่งนา ข้างหน้าก็มีดอกไม้สวยๆนะคะ
โชว์แผ่นใหญ่ เนาะ
นะแล้วก็ที่ร้านนี้นะฮะเขาจะมีเกี๊ยวแถมมาให้ด้วยนะจริงๆแล้วได้หลายชิ้นนะพี่เสือกินไปเยอะแล้วนะครับ
ได้กินไปสองแล้ว ดีตรงที่ไม่ต้องปรุงนะคะ FC ไม่ต้องเติมอะไรทั้งนั้น น้ำปลาอะไรก็ไม่ต้องเติม คอยดูนะ เส้นหมดแล้ว น้ำจะไม่เหลือ น้ำก็จะหมดภายในพริบตา กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย